สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดีพี่น้องปองป่ายสุผู้สุคนเนาะจ้าที่แวะมาชมแนวทางกับช่องแม่มอญลั้นลาซ่อมผ้าพารวยนะคะ วันนี้เจอกันก็เป็นวันที่ 20 สิงหาคม 2564 แล้วนะคะท่านผู้ชม เวลาก็ผ่านไปไวเหลือเกินนะคะ แป๊บแป๊บเดียวก็จะสิ้นเดือนกันอีกแล้วค่ะ ก็เหลือเวลาอีกไม่กี่วันแล้วนะคะท่านผู้ชม ฤดูกาลใหม่ก็จะมาถึงแล้วนะคะ วันนี้แม่มอนก็มีข้อมูลแนวทางของอาจารย์ งวดประจำวันที่ 1 กันยายน 2564 มาอัปเดตให้ท่านผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันนะคะ ก่อนอื่นเลยค่ะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์ที่เอื้อเฟื้อข้อมูลแนวทางนะคะ ข้อมูลที่นำเสนอก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นค่ะ พบกับแนวทางแรกเลยค่ะ แนวทางแรกนะคะเป็นของแอดพฤหัสนะคะท่านผู้ชม วันที่ 16 สิงหาคม 64 นะคะ เข้าที่ 50 ตรงๆนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่ค่ะ 1 กันยายน 64 นะคะ รัฐบาลไทยค่ะ 2 ตัวนะคะ 25 26 และ 27 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางล่าผลพูนทวีโดยศิษย์หลวงพ่อเนื่องนะคะท่านผู้ชม ก็ให้ชุดตัวเลขเด่นมาที่เลข 2 เลข 7 และก็เลข 8 นะคะ ชุด 2 ตัวที่จับให้ค่ะ 23 24 26 73 74 76 83 84 และ 86 นะคะ มาต่อกันที่แนวทางล่างเน้นๆของแอดตุ๋ยคนผู้หายเนาะจ้ะพี่น้อง ล่างเน้นๆงวดนี้นะคะ ให้มาที่ 15 51 57 75 17 และ 71 นะคะ 1 กันยายน 2564 ค่ะ เรามาต่อกันที่ชุดตัวเดียวแข่นแข่นของแอดตุย เช่นเคยนะคะ แอดตุยก็ให้ตัวเดียวแข่นแข่น3ตัวมาที่ 519 นะคะ 2 ตัวตัดออกมาค่ะ 51 นะคะ 91 ค่ะ และก็ 59 นะคะ 59 ก็มาราธอนมากเลยนะคะ ยังไม่มาสักทีเลยค่ะท่านผู้ชม มาตามกันต่อที่แนวทางของแอดปลายนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 16 เดือน 8 64 ที่ผ่านมานะคะ เข้า 3 ตัวตรงๆเลยนะคะ 750 ค่ะ ให้มาแค่ 4 ชุดนะคะท่านผู้ชม เรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ วันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ ชุด 3 ตัวนะคะ 972 ค่ะ 962 นะคะ 982 ค่ะ 083 ค่ะ และก็ 073 และ 093 นะคะ 6 ชุดนะคะสำหรับชุดแรก มาดูกันอีกชุดหนึ่งค่ะ วันที่ 1 เดือน 9 64 เช่นกันนะคะ ให้มาที่ 109 009 108 และ 101 นะคะ แอดปลายก็มีทั้งหมด 2 ชุดนะคะท่านผู้ชมล้วนแล้วแต่เป็นชุด 3 ตัวนะคะ หากใครชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะนำไปตัด 2 ตัวนะคะ ต่อด้วยแนวทางชุดเดียววัดดวงรัฐบาลของแอดสุยนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ ชุดเดียวเน้นๆก็คือ 43 นะคะ มาตามต่อกันที่แนวทางของแอดนครบาล 50 นะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ คู่โต๊ดนะคะก็ให้มาที่ 12 14 24 นะคะ 3 ตัวตรงๆค่ะ 124 นะคะ วิ่งตัวเดียวก็คือ 4 ค่ะ งวดที่ผ่านมานะคะ ของแอดนครบาล 50 ก็ไม่มานะคะ ต่อด้วยแนวทางม้านำโชคนะคะท่านผู้ชม งวดวันที่ 1 กันยายน 2564 3 ตัวบนนะคะ 867 ค่ะ 678 นะคะ แล้วก็ 786 ค่ะ ซึ่งก็เป็นชุดตัวเลขเดียวกันนั่นเองนะคะท่านผู้ชม หากชื่นชอบก็อย่าลืมที่จะนำไปตัด 2 ตัวด้วยนะคะ 2 ตัวล่างค่ะ ให้มาที่ 78 89 และ 97 นะคะ ต่อกันที่แนวทางไม่ลองไม่รู้จับสบายสไตล์แอดกิจนะคะ 071 076 247 265 289 659 840 849 และ 078 นะคะสำหรับงวดวันที่ 1 เดือน 9 64 ค่ะ ส่วนงวดที่ผ่านมานะคะ ชน 3 ตัวบนที่ 750 ก็เข้าตรงๆเลยนะคะท่านผู้ชม เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าค่ะ มาต่อกันที่แนวทางพ่อใหญ่วิทย์นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 16 สิงหาคม 64 นะคะก็ให้เข้าที่ 23 นะคะเป็นชุดเน้นๆค่ะเม็ดเดียวนะคะท่านผู้ชมเรามาดูกันที่งวดใหม่นะคะ1 กันยายน 64 ค่ะให้ชุดเดียวมานะคะ17นั่นเองค่ะเน้นๆนะคะสำหรับแนวทาง17นะคะก็จะตรงเด่นกับแนวทางของแอดตุ๋ยนะคะท่านผู้ชมแอดตุ๋ยก็ให้1771นะคะ มาต่อกันที่แนวทางคนนอนนานะคะเป็น2ตัวล่างค่ะรัฐบาลไทยค่ะ97 17และ57นะคะสำหรับชุด17ก็จะตรงกับของพ่อใหญ่วิทย์เมื่อกี้นะคะท่านผู้ชมและก็ของแอดตุ๋ยค่ะแอดตุ๋ยก็มี17และก็มี57ด้วยนะคะส่วน97ค่ะก็จะตรงกับของหมานำโชคนะคะท่านผู้ชมและก็หลายท่านหลายอาจารย์ที่ก็ให้9779มาด้วยเช่นกันค่ะ มาต่อกันด้วยแนวทางชุดตัวเดียวเน้นๆนะคะเน้นล่างที่57นะคะท่านผู้ชมงวดวันที่1กันยายน64นะคะเน้นมากๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้ค่ะให้มาชุดเดียวนะคะเน้น57เลยค่ะ5775นะคะ ต่อด้วยแนวทางของโลกสวยแอดต้อมนะคะท่านผู้ชมวิ่งล่างที่7นะคะรูด7ค่ะจัดไปนะคะ71 73 75 76 79เน้น75เน้น76นะคะ วิ่งล่างที่7รับตังนะคะท่านผู้ชม ค่ะก็มี75 71และก็79อีกเช่นเคยนะคะเราก็มารอลุ้นกันนะคะว่างวดนี้จะมาหรือเปล่าค่ะสำหรับ3ชุดเด่นนี้นะคะที่ชนกันหลายๆเจ้าหลายๆสำนักเลยนะคะ มาต่อกันที่แนวทางท้าพิสูจน์บนของคนคอหวยนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะโค้งสุดท้ายบนก็เข้าที่50นะคะซึ่งเป็นตัวเน้นค่ะให้มา3ชุดเน้นนะคะสำหรับ ท้าพิสูจน์โค้งสุดท้ายบนนะคะท่านผู้ชมเราก็มาดูกันที่งวดใหม่นะคะท้าพิสูจน์บนงวดวันที่1เดือน9 64วิ่ง4ตัวเดียวนะคะชุด2ตัวที่ให้เน้นก็ให้เน้นไปที่24นะคะ74ค่ะ28และ38นะคะ ส่วนชุดรองค่ะมี34 44 14 84 27และ 21 นะคะ ก็มาลองลุ้นกันดูนะคะ ว่างวดนี้จะเข้าเป็น 3 งวดต่อเนื่องหรือเปล่านะคะ มาปิดท้ายกันที่แนวทางของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองนะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดที่ผ่านมานะคะ ของอาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองชุดบนและล่าง 6 หางนะคะ ก็เข้าที่ 05 นะคะ งวดวันที่ 1 กันยายน 64 มาแล้วนะคะ ชุดบนล่าง 6 หางค่ะ 37 57 67 34 54 และ 64 นะคะ 57 67 37 ก็มีหลายท่านหลายอาจารย์นะคะที่ให้มาค่ะ 34 ก็จะตรงกับของแอดสุยนะคะท่านผู้ชม เราก็มารอลุ้นกันนะคะว่าชุดไหนจะเข้านะคะ มาต่อกันที่ล่างเน้นๆ3หางนะคะ 1 กันยายน 64 ให้มาที่ 37 63 และ 93 นะคะ และนี่ก็คือชุดเต็มนะคะ 16 ชุดกำลังดีล่างเน้นๆ3หางนะคะท่านผู้ชมงวดวันที่ 1 กันยายนนะคะ 11 12 13 16 51 52 53 56 71 72 73 76 91 92 93 และ 96 นะคะท่านผู้ชม อาจารย์ลือลั่นสนั่นเมืองก็บอกว่าถ้าหากว่าไม่ชอบที่อาจารย์ตัดให้ก็สามารถตัดเองได้ที่ 16 ชุดกำลังดีนะคะสำหรับชุดบนล่าง 16 หางของชุดที่ตัด 6 หางก็แม่มอนไม่ได้นำมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะคะ ติดไว้ก่อนนะพี่น้องเนาะคลิปมันยาวโพดแล้วเนาะจ้ะค่ะขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ